ฮัลโหลครับ Random Wisreal แฟนกูนะครับ ไม่แดงกูด้วยเดี๋ยวมาดูรอบสองนะครับ
ไม่ตอบ
ฮัลโหลพ่อมึงตายคุยด่าปะด่าปะไอ้กระจอกด่าไหมฮัลโหลมึงกล้าด่ากูปะ ฮะโอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยแบนไมค์กูอีกแล้วไอ้เหี้ยกระจอกอะ
รำคาญ ใครแบน
คุย ปิดหูกูด้วยกระจอกจ้ะ ฟ้ายังมีหมอน
ใจเย็น
รถยังมีวันล้าง ฉลากยังมีกินแบ่งแต่ดวงใจนี้ไม่มีทาง นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ ฮัลโหลไอ้เฮียแบนใหม่กู
สิบหก
ไอ้
ขึ้นไป
ที่พูด ใช้ได้เดี๋ยวผมไปของแม่มา
ได
แบนไม่หาพ่อมึงไงคุย
้ เดี๋ยวเผื่อเองไม่เชื่อเนี่ยพี่ทำให้มันตั้งไว้แค่ 16 ใช้ได้เหรอ
แบนไม่หาพ่อมึงอะแบนไม่หาพ่อมึงอะแบนไม่หาพ่อมึงอะเออไอ้เฮียแบนไม่
ดูนะ เห็นปะ
ไอ้เฮีย แบนแบนไม่เสร็จแบนคนต่อดีไหมเพื่อนๆดูนะครับไอ้เฮียนี่ไม่กล้าด่ากูนะครับ ไอ้กระจอก
ฮัลโหล
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงอย่างอ้วนเลยสัตว์ใครเข้ามาเนี่ย
เกต